The Simpsons การ์ตูนแอนิเมชันที่เคยออกฉายในประเทศไทยผ่านช่อง True Insight ตั้งแต่ช่วงต้นของปี 2000 เป็นต้นมา ได้กลายมาเป็นการ์ตูนในดวงใจของใครหลายๆคน ความทะเล้นของครอบครัวซิมสันตลอดทั้ง 37 ซีซั่นและตอนเกือบ 800 ตอนที่เคยมีมา แต่อีกหนึ่งเรื่องน่าสนใจของครอบครัวสุดเพี้ยนนี้ ก็คงจะต้องเป็นเรื่องราวการทำนายอนาคตที่แม่นซะยิ่งกว่านอสตราดามุสและกลายมาเป็นอีกหนึ่งตัวการสำคัญที่ทำให้ The Simpsons ยังคงเป็นการ์ตูนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดตั้งแต่ถูก on air มาในปี 1989 เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปติดตาม 10 อันดับเรื่องราวการทำนายอนาคตของซิมสันที่มันจะกลายมาเป็นความจริงที่อย่างไม่น่าเชื่อสุดๆกันครับ
Who the devil are you?
Don't panic. Just come up with a good story. My name is Mr. Burns.
ย้อนกลับไปในซีซั่น 5 episode ที่ 10 ในวันที่เมืองสปริงฟิลด์สถานการณ์การเงินตกที่นั่งลำบาก ทางผู้ว่าก็เลยได้ออกมาตรการใหม่ปรับให้ทั้งเมืองเนี่ยสามารถเล่นการพนันได้อย่างถูกกฎหมาย ทางมิสเตอร์เบิร์นที่เห็นว่านี่เป็นโอกาสดีก็เลยได้เจียดเงินอันแสนน้อยนิดของเขามาเปิดคาสิโนในชื่อของตัวเอง และหนึ่งในการแสดงเพื่อเรียกคนดูของคาสิโนแห่งใหม่นี้ก็จะเป็นการแสดงมายากลผาดโผนของกุนเทอร์และเอิร์นสองนักมายากลประจำรายการเดอะซิมสันที่ถูกล้อเลียนมาจากนักแสดงมายากลมากชื่ออย่างซิกฟรีดและรอยสองนักมายากลที่มีตัวตนอยู่จริง และตระเวนออกแสดงทั่วสหรัฐคู่กันกับเสือขาวของเขาตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมา แต่ในช่วงหนึ่งของตอนนี้กุนเทอร์และเอิร์นจะถูกเสือของเขาเข้าทำร้ายร่างกาย จนการแสดงเนี่ยจะต้องหยุดไป และเรื่องราวอันแสนโหดร้าย มันก็จะกลายมาเป็นความจริงในปี 2003 10 ปีต่อจากการ
The Stardust Hotel, built in 1958.
on air ของ The Simpsons ตอนนี้
It boasted an iconic sign and an iconic duo. Siegfried and Roy got their start on the Strip.
เมื่อรอยจากซิกฟรีดแอนด์รอยโดนเสือขาวแมนทาคอร์เสือขาวคู่ใจของพวกเขากระโจนเข้าทำร้ายส่งผลให้รอยเนี่ยบาดเจ็บจนไม่สามารถทำการแสดงได้อีกต่อไป และทั้งสองคนเนี่ยจำใจต้องปิดตำนานซิกฟรีดแอนด์รอยหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นไปเลย ถือเป็นเรื่องราวอันแสนน่าสงสารที่เดอะซิมสันเนี่ยคาดการณ์ก่อนเหตุการณ์ได้เกิดจริงไว้นับ 10 ปีเลย Treehouse of Horror เนี่ยถือเป็นชื่อเรียกตอนฉลองฮาโลวีนที่จะเปลี่ยนรายการการ์ตูนเดอะซิมสันเป็นรายการผีเพราะมีเหตุการณ์สนุกสนานในธีมฮาโลวีนให้พวกเราได้ดูกันแตกต่างออกไปในทุกๆซีซั่น และในปี 2008 ก็จะเป็นอีกตอนที่พาพวกเราไปพบกับโฮเมอร์ที่กำลังเข้าเลือกตั้ง ในระหว่างการแข่งขันระหว่างนายกเคนและบารักโอบามา แต่แล้วโฮเมอร์ก็ได้มารู้ความจริงว่าไอ้เครื่องลงเลือกตั้งเนี่ยมันถูกตั้งโปรแกรมไว้แล้ว เพราะไม่ว่าเขาเนี่ยจะกดเรื่องโอบามากี่ครั้ง เครื่องมันก็จะไปออกที่อีกคนตลอดเลย แต่เมื่อโฮเมอร์พยายามจะโวยวายเรียกร้องสิทธิของเขาคืนเนี่ยไอ้ตัวเครื่องมันก็ทำการดูดตัวโฮเมอร์ลงไปจัดการเก็บเขาทิ้งเฉยเลย และในการเลือกตั้งจริงใน 4 ปีต่อมาเราจะได้พบกับเครื่องเลือกตั้งในรัฐเพนซิลเวเนียที่มันจะมีการขัดข้องเกิดขึ้น โดยที่ถ้าเกิดว่าคุณกดเลือกโอบามาเนี่ยเครื่องเนี่ยมันจะดันไปโหวตให้กับมิตต์รอมนีย์จากพรรคฝั่งตรงข้ามอย่างริพับลิกันซะอย่างนั้นแหละและในตอนแรกของซีซั่น 12 ที่ถูก on air ไปในปี 2010
Quiet! It's time for the noblest Nobel Prize of all.
ในเหตุการณ์หนึ่งที่มิลเฮาส์ครับผมได้ทำการลงพนันกับเพื่อนเขาอย่างลิซ่าและมาตินว่าในปีนั้นเนี่ยจะมีใครได้รับรางวัลโนเบลในสาขาอะไรบ้าง ซึ่งการดำเนินการของตอนนี้ของซิมสันเนี่ยมันก็จะเป็นมุกโจ๊กที่สุดท้ายครับ Krusty the Clown เนี่ยจะชนะและก็ได้รับรางวัลโนเบลในปีนั้นไป แต่ถ้าเกิดว่าเราลองซูมไปดูในขณะที่มิลเฮาส์ครับว่าเขาเนี่ยเลือกไว้ว่าใครจะชนะรางวัลโนเบลในปีนั้นบ้างมิลเฮาส์เนี่ยได้เลือกไว้ว่าเบนฮอฟสตรัมครับจะชนะโนเบลในสาขาเศรษฐศาสตร์ในปีนั้น และใครจะเชื่อครับว่าในอีก 6 ปีต่อมาเบนโฮสตรัมเนี่ยก็จะถูกส่งชื่อเข้าชิงก่อนชนะรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์แบบที่มิลเฮาส์เคยพูดไว้ 6 ปีที่แล้วจริงๆด้วย เหตุการณ์ต่อไปจะมาจาก Simpsons The Movie ที่ออกฉายในปี 2007 หนังที่ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนได้มาเริ่มรู้จักกับครอบครัวครอบครัวนี้ เรื่องราวที่เราจะไปพูดกันเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องในช่วงที่ครอบครัวซิมสันเนี่ยกำลังถูกตามล่าจากหน่วย EPA หลังจากที่เขาหนีออกจากโดมมาได้ และในฉากฉากหนึ่งของหนัง เราจะได้มาเห็นปฏิบัติการการตามล่าหาครอบครัวซิมสันของหน่วยงาน NSA ผ่านการดักฟังโทรศัพท์และเครื่องมือสื่อสารอินเทอร์เน็ตที่รัฐบาลเนี่ยสามารถดักฟังใครก็ได้บนโลกซิมสัน ซึ่งมันก็จะไปตรงกับข้อมูลที่ตัวเอ็ดเวิร์ด สโนเดนได้ออกมาเปิดโปงรัฐบาลในปี 2012 ที่ทางตัวเขาได้ออกมาแฉรัฐบาลถึงการมีอยู่จริงของทีมงาน และอุปกรณ์ที่ดักฟังทุกๆคนในสหรัฐอเมริกาอยู่ผ่านโทรศัพท์และเครื่องมืออินเทอร์เน็ต คดีการออกมาเปิดโปงรัฐที่โด่งดังที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมา ในซีซั่น 10 episode 5 ที่ออกอากาศไปในปี 1998 ครับ หลังจากที่โฮเมอร์ซิมสันของเราเขียนบทหนังที่น่าสนใจที่สุดในจักรวาลได้สำเร็จ ตัวรอนฮาวเวิร์ดเนี่ยก็จะนำบทหนังที่โฮเมอร์เขียนไป pitch กับโปรดิวเซอร์ของ 20th Century Fox อย่างไบรอันเกเซอร์เพื่อพยายามขอให้เขาเนี่ยได้ทำหนังเรื่องนี้ออกมาจริงๆ
His best friend's a talking pie.
Sold! Howard, you've done it again.
ความน่าสนใจมันอยู่ในฉากเปิดตัวของโลโก้บริษัทข้างใต้ที่มันเขียนไว้ว่า 20th Century Fox ที่ถูกเป็นเจ้าของโดย Walt Disney เรื่องราวที่มันจะกลายมาเป็นความจริง 20 ปีต่อมาหลังจากตอนนี้ถูกฉายเลยนะเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้มารู้กันว่า 20th Century Fox เนี่ยถูก Take over ไปโดย Disney โดยตรง และหลังจากนั้นที่ทำให้ Disney เนี่ยขึ้นมาเป็นคู่แข่งของ Netflix มาได้จนถึงปัจจุบัน 19 ปีเลยนะเว้ยมันจะไปรู้ก่อนหน้านั้นได้ยังไง ในอันดับต่อไปมันอาจจะทำให้เพื่อนๆคอบอลหลายๆ คนไม่พอใจหรือมันก็คงเป็นเรื่องที่หลายๆ คนรู้กันอยู่แล้ว เพราะในปี 2014 โฮเมอร์ซิมสันจะได้ถูกเชิญจากฟีฟ่าให้ไปเป็นกรรมการฟุตบอลโลกในปีนั้น เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร ที่นอกจากทางซิมสันจะสามารถคาดเดาได้ว่าในปีนั้นเยอรมันจะชนะบราซิลในรอบชิง พวกเขายังเปิดโปงความขี้โกงที่ทำให้คณะกรรมการของทางฟีฟ่าถูกจับไปในตอนจบของตอน ในอีกหนึ่งปีต่อมาข่าวฉาวก็ได้เกิดขึ้นจริงๆ หลังจากที่ทีมงานกรรมการของฟีฟ่าถูกจับในข้อหาคอร์รัปชันฟอกเงินที่กลายมาเป็นเรื่องราวใหญ่โตในองค์กรฟุตบอลที่ไม่มีใครลืมได้มาจนถึงทุกวันนี้
Now to the latest scandal engulfing the world's football governing body FIFA and prosecutors in Switzerland.
ใครจะไปเชื่อว่าโฮเมอร์ซิมสันจะเป็นคนแรกที่ค้นพบอนุภาคที่พิสูจน์ได้ว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง 14 ปีก่อนนักวิทยาศาสตร์จะค้นคว้าพบตัวตนของอนุภาคสิ่งนี้ สิ่งที่มีชื่อว่า Higgs Boson Particle เมื่อโฮเมอร์ในตอนนั้นได้กลายมาเป็นนักคิดค้นนักประดิษฐ์ และมันจะมีอยู่ฉากฉากหนึ่งที่เขาเนี่ยได้เขียนสมการบางอย่างลงในไวท์บอร์ด และนั่นจะเป็นสมการที่โฮเมอร์ได้คิดค้นสูตรการหาน้ำหนักของ Higgs Particle หรืออนุภาคที่เป็นตัวบ่งชี้วัดน้ำหนักของทุกสิ่งที่มีบนโลก มันคือสิ่งที่บอกว่าน้ำหนักในอิเล็กตรอนที่รวมไปตัวเราเนี่ยมีน้ำหนักอะไรบ้าง และเป็นตัวบ่งบอกถึงการไม่มีน้ำหนักของโปรตอน ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้โปรตอนเนี่ยเดินทางได้ไวกว่าแสงได้อีกเช่นกัน และใครจะเชื่อว่าโฮเมอร์ในตอนที่ 2 ของซีซั่นที่ 10 จะเป็นคนหาสมการนี้ได้ 14 ปีก่อนที่นักวิทยาศาสตร์และนักคณิตศาสตร์จะออกมาประกาศถึงการมีตัวตนอยู่ของมัน
Okay, we're celebrating the fact that we have found a new particle never seen before in Mother Nature by slamming two beams of proton at trillions of electron volts.
และเรื่องนี้ถึงกับถูกเอาไปเขียนในหนังสือที่มีชื่อว่า The Simpsons Medical Secrets โดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่า Simon Science ผู้เป็นคนออกมาบอกว่าเรื่องทั้งหมดเป็นความจริง และคนเขียนสคริปต์ของรายการซิมสันนั้น เรียนจบด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์มา ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเนี่ยศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับ Higgs Particle และเขียนเรื่องราวสมการนี้ออกมาได้เหมือนจริงสุดๆ เรื่องราวต่อไปจะเป็นครั้งที่ The Simpsons ได้พูดถึงนายกโดนัลด์ทรัมป์เอาไว้ เพราะในตอนที่ 17 ของซีซั่น 11 ย้อนกลับไปในปี 2000 จะเป็นการพูดถึงการ flash forward ของชีวิตของบาร์ที่จะพาพวกเราเดินทางไปในอนาคตของการ์ตูน The Simpsons ที่เราจะได้ไปพบเจอกับลิซ่า น้องสาวของบาร์ที่ถูกเลือกขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี และถูกมอบหน้าที่ให้กอบกู้ประเทศจากสถานการณ์อันย่ำแย่ที่สุดที่ประธานาธิบดีคนเก่าทำเอาไว้
We're broke. The country is broke? How can that be?
เรื่องราวสุดน่าสงสัยเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในฉากสั้นๆที่เฉลยว่าไอ้ประธานาธิบดีคนเก่าในโลกอนาคตเนี้ยมันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโดนัลด์ทรัมป์
As you know, we've inherited quite a budget crunch from President Trump.
ประธานาธิบดีคนปัจจุบันของอเมริกาที่สร้างความโกลาหลให้โลกมามากมายตั้งแต่เขาเนี่ยถูกเลือกตั้งในปี 2016 16 ปีหลังจากตอนนี้ถูก on air เป็นครั้งแรก และถ้าจะย้อนเวลากลับไปตอนนั้น พวกเราคงจะมองกันเป็นเรื่องตลกที่ซิมสันเนี่ยออกมาล้อว่าโดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นมาเป็นนายก เพราะมันแทบจะไม่มีความเป็นไปได้อยู่ในสมองของเราเลยณเวลานั้น สุดท้ายเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และสร้างตำนานที่สุดของ The Simpsons ใครจะเชื่อว่าฉากเล็กๆในตอนที่ 1 ของซีซั่น 9 จากการ์ตูนสุดฮาของเรื่องนี้จะกลายมาเป็นเรื่องราวเปิดฉากทฤษฎีสมคบคิดตลอดเวลา 30 กว่าปีอันแสนยาวนานของการ์ตูน The Simpsons ตลอดมาจนถึงเวลาปัจจุบัน เมื่อในขณะที่ลิซ่ากำลังยื่นนิตยสารการโฆษณารถบัสคันใหม่ในเมืองสปริงฟิลด์แต่หน้าปกนิตยสารที่มีชื่อว่านิวยอร์กนี้มันจะมีรูปตึกแฝดที่ดันเรียงอยู่ข้างๆกับราคาของนิตยสารที่เมื่อเรียงกันอย่างถูกต้องนั้น เราจะอ่านกันได้อย่างชัดเจนว่านิวยอร์ก 9/11 แน่นอนว่าเหตุการณ์นี้มันจะถูกเชื่อมโยงกับเรื่องราวในอีก 4 ปีต่อมา
Now, some very, very sketchy details reaching us here at Sky Centre. Important enough to bring to you, though, at this early stage. We believe that a plane has crashed into the World Trade Center in New York. That happened within the last few moments. No details at this stage as to what sort of plane it is.
เมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 2001 ที่กลุ่มกองกำลังอัลกออิดะห์กว่า 19 คนปล้นเครื่องบิน และขับพุ่งเข้าชนตึกทวินทาวเวอร์ของสหรัฐอเมริกา ถือมาเป็นถึงเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของการทำนายอนาคตของ The Simpsons และยิ่งสร้างคำถามให้กับพวกเราขึ้นไปอีกว่าจริงๆแล้ว The Simpsons สามารถมองเห็นอนาคตได้จริงหรือเปล่า เป็นไงล่ะครับ กับเรื่องราว 10 อันดับอันน่าสนใจการทำนายอนาคตของ The Simpsons เพื่อนๆว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่ คนเขียนรายการนี้มันมีพลังจิตที่สามารถสื่ออนาคตมันคืออะไรกัน เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง Peace.